ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อน ผมนายต่อพงษ์เสนาเพ็ง กำนันตำบลเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งก็ได้จัดทำโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งก็เกิดจากที่สาธารณประโยชน์ ของชุมชนบ้านสำราญที่เหลือประมาณ 70 กว่าไร่ เดิมทีจะเป็นป่ายูคาลิปตัส แล้วก็ได้ทำเรื่องไปยังเทศบาลเพื่อขอรื้อถอนสภาพป่าที่เสื่อมโทรมอยู่ประมาณ 20 ไร่ แล้วส่วนหนึ่งก็เอามาทำเป็นโครงการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ โดยได้แบ่งให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วม ซึ่งก็ในชุมชนมีประชากรจำนวน 1,183 คนจำนวน 329 ครัวเรือน โดยผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ก็จะมีอยู่ประมาณ 70 กว่าแปลง 70 กว่าท่าน ซึ่งก็ได้ปลูกหมุนเวียนเป็นผักบริโภค ที่ปลอดจากสารพิษ ถ้าเหลือกินก็เหลือจากบริโภคก็วางจำหน่ายด้านบน ซึ่งเราได้ปรับปรุงพื้นที่โดยงบประมาณของจังหวัดผ่านอำเภอนะครับ มาขุดลอก เป็นหนองน้ำสาธารณะโพนว่างาม ส่วนด้านล่างพื้นที่อยู่ประมาณ 15 ไร่ เราได้ทำการเพาะปลูกข้าว เพื่อทำเป็นข้าวปลูกพันธุ์หลัก ไว้ให้พี่น้องในชุมชน ได้ปรับเปลี่ยนข้าวปลูกหอมมะลิ 105 เพื่อจะให้มีพันธุ์ข้าวที่ดี และมีคุณภาพของข้าวหอมมะลิแห่งทุ่งกุลา ดอกดาวเรืองที่เกิดจากชุมชนได้ร่วมกันดูแลรักษา ซึ่งแปลงนี้ได้ตัดไปแล้ว สร้างรายได้ให้กับกลุ่มอยู่ประมาณเกือบ 20,000 บาทปทุมมาหรือดอกกระเจียวที่ทานไม่ได้นะครับ เป็นดอกไม้ประดับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางสวทชสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกระทรวงอุดมศึกษา ที่ให้หน่อกล้าของดอกปทุมมามาส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ปลูกก็ดูแลใช้เวลาประมาณ 3 เดือนครับ2 เดือน2 เดือนประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ก็เริ่มเห็นดอกแล้วล่ะครับ
ตรงนี้ประมาณกี่ต้นคะ
ตรงนี้อยู่ประมาณพันต้นนะครับ
1,000 ต้นใช่ไหมคะตอนนี้มีการบริหารจัดการเตรียมการรองรับเรื่องของการตลาดยังไงบ้างคะ
1,000 ต้น ทุกวันศีลนะครับ
วันพระนะคะ
ทุกวันศีลวันพระเราก็จะไปส่งตามชาวบ้านอยู่ในบ้านที่สั่งแล้วก็ขึ้นหิ้งบูชาพระรัตนตรัย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าดอกสมบูรณ์ที่ใหญ่ๆที่เขาขายอยู่กันในนี้ก็เป็นดอกละประมาณ5 บาท จะเป็นที่ปลูกผัก ของชุมชน ซึ่งก็ได้รับ การสนับสนุนจาก มหาลัยราชภัฏ ร้อยเอ็ด ซึ่งก็เขาเป็นทำเป็นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่เขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้
ค่ะ
โดยได้คัดเลือกกลุ่มบ้านสำราญนำร่องเป็นตัวแทนของจังหวัด ซึ่งก็ได้จัดล็อกแปลง ที่ทำอยู่ขณะนี้นะครับ เป็น6กลุ่ม6ล็อก
ค่ะ6กลุ่มแล้ววางแผนจะปลูกอะไรบ้างคะ
ด้านหน้ากลุ่มที่1กลุ่มที่2ที่ทำแปลงขณะนี้ถนนลาดยาง จะเป็นปลูกผักกินใบ ต้นเตี้ย ก็จะเป็นต้นหอม ชีจีนชีลาว แล้วก็ เป็นพวกคะน้า กวางตุ้งประมาณนี้แหละครับ ซึ่งก็ เมล็ดพันธุ์เนี่ยทางราชภัฏ เขาส่งเสริมชุมชนนี่เป็นแรง ส่วนเรื่อง การตลาดก็มีในชุมชนแล้วก็ ที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัยตลาดสดเกษตรวิสัยประมาณนี้นะครับไปบริโภคเหลือก็เราก็ขาย นะครับ
ค่ะ
แล้วส่วนล็อกที่ กลุ่มที่3ที่4ก็จะเป็น ผักที่ กินผล แต่ว่าลักษณะต้นจะเตี้ยนิดนึง ก็จะเป็นพริกเป็นมะเขือ ประมาณนี้นะครับแล้วก็แมงลักโหระพา ส่วนล็อกที่5ที่6ก็จะเป็นผักกินผลเหมือนกัน แต่เป็นลักษณะต้นที่ สูง ก็จะเป็นมะระขี้นก แล้วก็แตงกวาถั่วฝักยาวประมาณนั้นนะครับโดยเรา ได้แบ่งสมาชิก เป็นกลุ่มละ10 คน 10 คน 10 คน หลังจากที่เพาะปลูกเสร็จฤดูกาลเก็บผลเรียบร้อยแล้วตามสเต็ปตามที่ทางมหาลัยราชภัฏวางไว้ให้ เราก็จะสับเปลี่ยนจากกลุ่มท้าย จาก ที่เป็นถั่วฝักยาวเป็นแตงกวาก็จะสับมาเป็นกินใบต้นเตี้ยก็จะเป็นต้นหอม ชีจีนชีลาวประมาณนี้แหละครับสลับคละเคล้ากันไปหมุนเวียนกันในกลุ่ม6กลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในชุมชนนี้ ก็อย่างน้อยๆ ก็เป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนเป็นการสร้างรายได้ ถึงจะ ไม่ ร่ำรวยแต่ก็ พึ่งพาอาศัยตนเองได้โดยไม่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสิน โดยที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยลงทุนเฉพาะแรงงานที่มีความสนใจ นอกนั้นก็มีหน่วยงานหน่วยราชการที่มาสนับสนุนเรื่อยๆ ถ้ามองเห็นความสำคัญ ได้ประโยชน์สูงสุด พี่น้องประชาชนทุกคน อยู่ในชุมชนนี้329ครัวเรือน 1,183 คน นะครับ อย่างน้อยก็ได้กินผัก ที่ปลอดจากสารพิษ ได้บริโภคผักที่ปลอดจากสารพิษ แล้วก็เป็นการส่งเสริมสร้างงานสร้างอาชีพ ให้พี่น้องอยู่ในชุมชนหลังจากฤดูกาลในการ ทำนา